สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปที่มาแปลกๆหน่อยนะคือปกติผมจะทำแต่คลิป รีวิวแกะกล่องอะไรแบบนี้นะคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมานานแล้วนะฮะก็คือคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของ ภาพยนตร์นะฮะอ่าคลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่น่าสนใจนะฮะในปีนี้นะครับจะขอเริ่มกันที่ คลิปนี้นะขอเริ่มกันที่ห้าเรื่องก่อนนะถ้าคลิป ได้รับความสนใจนะผมก็อาจจะทำเป็นตอนที่สองอีกนะฮะก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลยนะครับเรื่องแรกนะฮะ มาพูดถึงหนังที่สร้างมาจากวิดีโอเกมชื่อดังนะคือ Uncharted นั่นเองนะ Uncharted เนี่ย ก็คือวิดีโอเกมนะที่อยู่ในเครื่องเล่นนะคอนโซล PlayStation สาม และคอนโซล PlayStation สี่นะซึ่งผมเองอ่ะ เคยเล่นเกม Uncharted แล้วนะมีทั้งหมดสี่ภาคมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีสี่ภาคนะแล้วก็มีอีกหนึ่งภาคเสริมนะซึ่งผมอะเล่นไปทั้งหมดก็คือสามภาคกับภาคที่สี่เนี่ยยังเล่นไม่จบนะภาคเสริมนี่ยังไม่ได้เล่นนะ แล้วผมมองว่า Uncharted เนี่ยระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยนะผมคิดว่า Uncharted เนี่ยมันเป็นเกมที่ควรที่จะเอามาทำเป็นหนัง มากๆเลยนะเพราะอะไรนะเพราะว่าระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยความรู้สึกเหมือนเราดูหนัง บล็อกบัสเตอร์สักเรื่องหนึ่งเลยนะ ซึ่งมันสนุกมากๆเลย Uncharted เนี่ยเป็นหนังที่มีมุมกล้องหรือฉากแอคชั่นหรือการเล่าเรื่องเนี่ยเหมือนเราดูหนังสนุกๆสักเรื่องเนี่ยแล้วในที่สุดนะ ความฝันก็เป็นจริงนะคือเกมโปรดของผมได้กลายมาเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะของ Sony เลยนะเพราะว่า Uncharted เนี่ยเป็นเกมของ Sony เหมือนกันนะเป็น Exclusive นะของเครื่อง PlayStation เพราะฉะนั้นเนี่ย Sony ก็เลยจับมาทำหนังซะเลยนะซึ่ง Uncharted เนี่ยเป็น หนังแนวล่าขุมทรัพย์นะสไตล์แบบอินเดียนาโจนยุคใหม่นั่นเลยนะประมาณนั้นเลยนะคือตัวละครเอกเนี่ย ก็คือ ในเกมคือนาธานเดรกนะฮะ แต่ในภาพยนตร์เนี่ยจะรับบทโดยนะฮะสไปเดอร์แมนคนล่าสุดของเราคือทอมฮอลแลนด์เองแล้วก็จะมี อ่ามาร์ควอลเบิร์กเนี่ยมาร่วมสมทบนะแต่ผมมองว่าก็เป็นดารานำคู่กันนั่นแหละอืม มาร์ควอลเบิร์กเนี่ยจะรับบทเป็นแซลลี่นะฮะแซลลี่ก็คือคล้ายๆกับเป็น ครูเป็นเพื่อนของตัวละครเอกอย่างนาธานเดรกนั่นเองนะฮะ แต่อย่างหนึ่งที่ผม มองว่ามันแตกต่างจากตัว เกมก็คือ ตัววัยนะฮะวัยของ ตัวละครนำเนี่ยอย่าง ทอมฮอลแลนด์แล้วก็มาร์ควอลเบิร์กเนี่ยเขาดูจะหนุ่มกว่าที่เราเห็นในเกมนะในเกมเนี่ยตัวนาธานเดรกเนี่ยก็มีอายุแล้วนะก็คือประมาณ ประมาณโตแล้วประมาณแบบ วัยเป็นผู้ใหญ่แล้วนะแต่ในในนี้ที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยทอมฮอลแลนด์ก็ยังอายุยี่สิบกว่าๆเองนะแล้วก็มาร์ควอลเบิร์กนี่ก็สี่สิบปลายๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือ ดูแล้วเนี่ย เขาตัวหนังเนี่ยเขาจะ เล่าเรื่อง แบบไหนกันนะ แต่จากที่ผมดูตัวอย่างเนี่ยผมเห็น ผมคิดว่านะเขาจะแต่งเรื่องขึ้นมาใหม่นะผมดูแล้วเพราะว่าเห็น มันมีพวก เรือโจรสลัดอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในเกมเนี่ยมันมีหรือเปล่านะผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะแต่ อีกฉากนึงที่ผมเห็นเลยคือ ฉากที่ สู้กันบนเครื่องบินนะแล้วก็มีของอะไรเนี่ยร่วงหล่นออกจากเครื่องบินเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเขาได้ไอเดียมาจาก ตัวเกมแน่นอนนะคือตัวเกมภาคสามนั่นเองอันนี้ผมโอ้โหฉากเนี้ยตอนที่ผมเล่นภาคสามอยู่เนี่ย ฉากที่พระเอกอ่ะต้อง ตกมาจากเครื่องบินเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมันมันมันมากๆนะแล้วไม่คิดว่าเฮ้ยโหพอมาเป็นหนังเขาก็หยิบเอาฉากนี้มาทำอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย Uncharted เนี่ยเป็นหนังที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะ และอีกอย่างนึงก็คือนะตัว Uncharted เนี่ย เขาได้ผู้กำกับนะก็คือ รูเบนเฟชเชอร์นะรูเบนเฟชเชอร์เนี่ยเป็น ผู้กำกับสายผมมองว่าเขาเป็นสายแนวแบบ สายบันเทิงอ่ะเออทำหนังป๊อปคอร์นอะไรแบบเนี้ยก็ให้ดูผลงานเรื่องก่อนหน้านะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ซอมบี้แลนด์นะหรือว่า เวนอมนั่นเองนะคือเขาจะไม่ให้คนทำหนังสายแบบ จริงจังขึงขังอะไรแบบนี้นะแต่ว่าจะเน้นหนังที่ทำดูแล้วสนุกเออผมคิดว่ามันก็เหมาะ เหมาะนะฮะกับกับการที่เขาได้มาทำ Uncharted แล้วเขาก็น่าจะเป็นลูกรักของโซนี่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำเวนอม ให้โซนี่แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ Uncharted นี่จะเข้าฉายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะใครที่ รออยู่ ก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะผมเองก็ จะไปดูในโรงเหมือนกันนะแล้วก็อีกอย่างนึงคือ Uncharted เนี่ยเป็นหนังที่สร้างมาจากเกมใช่ไหม ก็จะมาดูกันว่า ครั้งนี้นะฮะ Uncharted จะเป็นหนังที่สร้างจากเกมแล้วประสบความสำเร็จได้หรือเปล่านะเพราะว่า หนังที่สร้างจากเกมเนี่ยมักจะมีอาถรรพ์เสมอนะมีไม่กี่เรื่องนะที่ ประสบความสำเร็จนะขนาดเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะดังแน่ๆอย่าง Warcraft เนี่ยยังยังเจ๊งเลยนะเออล่าสุดนี้ก็ Resident Evil มั้งที่ที่เห็นแบบโอ้โหววิจารณ์ก็ไม่ดีนะแล้วก็ คือเห็นบอกว่าห่วยเลยแล้วก็เห็นตอนนี้กำลังเข้าโรงนะผมเองก็คงจะไม่คิดไปดูในโรงแน่นอนนะเดี๋ยวหาดูตามสตรีมมิ่งเอาละกันนะ เพราะฉะนั้นอีกเรื่องที่ตั้งตารอคือ Uncharted นะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ก็มาเริ่มต่อกันเลยนะที่เรื่องที่สองนะเรื่องที่สองนะผมจะขอแนะนำนะหนังที่เป็นแนวแบบ แนวย้อนยุคหน่อยนะเป็นแนวย้อนยุคก็คือหนังเรื่อง The Northman นะ The North The Northman เนี่ยเป็นหนังที่อยู่ในช่วง เอ่อเป็นพวกไวกิ้งนะเป็นหนังย้อนยุคเป็นตำนานไวกิ้งในศตวรรษที่สิบนะฮะ Northman เนี่ย The Northman เป็นหนังแนวล้างแค้นไหมเออเท่าที่ผมดูเป็นน่าจะเป็นแนวล้างแค้นนะฮะ ก็คือตัวพระเอกเนี่ยเขา พ่อเขาถูกฆ่าเนาะแล้วเขาก็ ไปล้างแค้นให้พ่อนะฮะ หนังเรื่องนี้ถามว่ามันน่าสนใจตรงไหนอย่างแรกเลยนะที่ผม เห็นเลยคือมันน่าสนใจที่ตัวผู้กำกับเลยนะครับ ผู้กำกับเนี่ยคือโรเบิร์ตเอ็กเกอร์นะครับโรเบิร์ตเอ็กเกอร์นะครับเคยทำหนัง ที่โห แจ้งเกิดจากหนังสยองขวัญนะฮะ แนวแบบแม่มดคำสาปอะไรแบบนี้จากเรื่อง The Witch นะฮะ The Witch เนี่ยเป็นหนังที่ผม ดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โหหนังมันอาจจะดูเนิบๆนะมันอาจจะไม่ใช่หนังที่เข้าถึง ง่ายนะครับแต่ดูแล้วผมว่ามันก็เออมันมีดีในในตัวของมันอยู่นะฮะ The Witch แล้วก็ผลงานเรื่องต่อมาของผู้กำกับคนนี้ก็คือ The Lighthouse นี่โอ้โหไอที่อยู่บนประภาคารนะที่มี วิลเลียมเดโฟกับ โรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยอยู่บน ประภากะประภาคารในเกาะในเกาะ เกาะร้างเนี่ยโอ้โห ผมมองว่าเรื่องนี้แม่งหนักข้อเลยนะคือแล้วแถมเป็นหนังขาวดำอีกนะ ผมดูไปนี่รู้สึกว่าโอ้โหมันมันเข้าถึงยากจริงนะแต่ก็ตั้งใจดูจนจบนะแต่ก็ยังงงๆอยู่นะครับสำหรับเรื่อง The Lighthouse แล้วเรื่องนี้นะ The Northman เนี่ยเป็นผลงานเรื่องล่าสุดของผู้กำกับคนนี้นะถือว่าน่าสนใจมากนะเพราะว่าหนังเนี่ยดูแล้วอ่ะมันมีความ มันดูแล้วน่าจะเข้าถึงง่ายกว่าสองเรื่องที่ผ่านมาแน่นอนนะเพราะว่ามันออกแนวสู้รบเนาะ สู้รบแบบดิบๆนะถ้าใครเคยดู ตัวอย่างแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าหนังมันมีงานภาพที่น่าสนใจนะแล้วก็มีดาราดังๆมากมายเลยนะครับที่มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มกันที่ตัวละครเอกนะฮะก็คือพระเอกของเราเนี่ย ก็คือ รับบทโดยนะอเล็กซานเดอร์ซากานะฮะจาก หนังเรื่อง Godzilla versus. Kong นะครับอ่าอันนี้น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีสำหรับคนนี้นะเขาเคยเล่นเป็นทาซานด้วยเนาะใน The Legend of Tarzan นะครับแล้วก็มี อีธานฮอคอ่ามีอีธานฮอคนะครับแต่ที่สำคัญเลยครับทีเด็ดเลยคือมีน้องจอยเล่นด้วยนะคืออัญญาเทเลอร์จอยนะครับ มาเล่นด้วยนะแล้วก็มีวิลเลียมเดโฟนะเป็นดารา ที่เคยร่วมงานกับผู้กำกับเอ็กเกอร์มาแล้วครับจากเรื่อง The Lighthouse เนี่ยเรื่องนี้นะครับ ผมในด้านเนื้อหาเนี่ยผมอาจจะดูว่า ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ผมว่าเรื่องนี้มัน มันน่าสนใจเพราะผมเองก็เป็นคนที่ชอบดูหนัง แนว สู้รบโบราณนะอย่างพวก Gladiator พวก The Last Samurai อะไรแบบเนี้ยเออผมชอบงาน production ของหนังหนัง ย้อนยุคไง แล้วก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นแนวไวกิ้งเนี่ยก็ถือว่า เออมันมันแปลกตาดีนะปกติเราจะเห็นแต่ ซีรีส์ใช่ไหมเออซีรีส์ไวกิ้งแต่หนังที่เป็นหนังโรงฟอร์มแบบใหญ่ๆหน่อยแล้วมี เป็นแนวนี้ไม่ค่อยเห็นนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถือว่า น่าสนใจนะกำหนดฉาย ผมจำไม่ได้ว่าฉายเดือนไหนนะแต่ฉายในปีนี้นะครับถ้าไม่เลื่อนอีกนะฮะ สำหรับ The Northman นะแล้วก็มาต่อกันที่ เรื่องที่สามนะฮะ เรื่องที่สามเนี่ยผมขอเอาเป็น หนังสยองขวัญแล้วกันเนี่ยหนังสยองขวัญเรื่องนี้คือ The Black Phone นะฮะ The Black Phone นี่เป็นหนังที่ผมโอ้โหแค่ได้ยิน แค่ได้ยินแบบชื่อนะครับผู้กำกับกับดารานี่ก็บอกว่า น่าสนใจมากๆเลย เออน่าสนใจก่อนที่จะเห็นตัวอย่างอีกนะพอมาเห็นตัวอย่างแล้วโอ้โห อยากดูนะตอนแรกนี่ผม เหมือนผมจะเห็นว่าเขาจะฉายช่วงต้นปีนะ น่าจะเป็นฉายช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง คือมกรานะแต่สุดท้ายก็เหมือนจะ เลื่อนไปนะเลื่อนไปช่วงไหนผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจนะ เออน่าจะเลื่อนไปประมาณช่วงกลางปีหรือเปล่า ก่อนซัมเมอร์แล้วมั้งนะสำหรับ The Black Phone เนี่ย ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจตรงที่ชื่อผู้กำกับกับดาราใช่ไหมอ่า ขอเริ่มที่ผู้กำกับก่อนเลยนะผู้กำกับเนี่ยคือ ผู้กำกับมีชื่อว่าสกอตเดริกสันนะสกอตเดริกสันเนี่ยเขาเป็นผู้กำกับที่ เรียกว่ามีแนวทางเฉพาะของตัวเองอยู่พอสมควรนะก็คือ เขาเป็นคนทำหนังสาย สายสยองนะผมมองว่าเป็นสายสยองขวัญนะเพราะว่า จากเรื่องแรกๆของเขานี่คือเขาเคยทำ Hellraiser ใช่ไหมเป็น Hellraiser ภาคต่อ อ่าอันนั้นผมยังไม่เคยดูนะแต่ผมมารู้จักกับเขาตอนทำ อ่า Exorcism of Emily Rose อ่าเป็นหนังที่ เอ่อแนวแบบผีเข้านะแต่ว่า มีเรื่องของการขึ้นทรงขึ้นศาลการพิสูจน์อะไรแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เห็นเขามาทำ ไอ้หนังอะไรนะ หนังที่มีคีนูรีฟเล่นเป็นมนุษย์ต่างดาวฮะผมจำไม่ได้ละอืมแล้วก็มาทำ Sinister Sinister เนี่ยคือ ผมว่าเป็นทีเด็ดของแกนะเป็นเป็นแบบหนังที่ ขึ้นชื่อของแกเลยของผู้กำกับท่านนี้เลยนะ Sinister เนี่ยเป็นหนังสยองขวัญที่ผมมองว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะครับ น่ากลัวมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะเออในยุคหลังๆเนี่ยในปีแบบสองพันสิบขึ้นมาเลย สำหรับหนังสยองขวัญจากฮอลลีวูดนะฮะ Sinister เป็นหนังที่ผมมองว่า น่ากลัวเอาเรื่องนะ คือตอนแรกผมดูผมก็คิดว่าเออมันน่ากลัวแล้วก็สนุกนะจนกระทั่งว่าเพื่อนผมอ่ะ มันก็ไปดูมาแล้วมันก็บอกโอ้โห Sinister นี่น่ากลัวน่ากลัวจริง ผมก็เลยแบบเออว่ะกลับมาดูอีกรอบมันก็มันน่ากลัวจริงนะแล้วก็ ครั้งเนี้ยเขาได้ นักแสดงนำจาก Sinister ก็คืออีธานฮอคเนี่ยกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งด้วยนะเพราะฉะนั้น ผมจึงบอกว่าเฮ้ยโหถ้าได้ยินสองคนนี้มาทำหนังด้วยกันเนี่ยและเป็นหนังสยองขวัญเนี่ย มันก็มีความน่าสนใจ แน่ๆแล้วยิ่งพอมาได้เห็นตัวอย่างแล้วเนี่ย โอ้โหครับบอกเลยว่า เหมือนเขาเอาหนังแนว ฆาตกรต่อเนื่องเนี่ย มา ผสมนะมาผสมกับเรื่อง เหนือธรรมชาตินะเพราะว่าจากที่ผมเห็นในตัวอย่างเนี่ย ตัวอีธานฮอคเนี่ยแน่นอนนะเป็น ฆาตกรฆาตกรต่อเนื่องนะลักพาตัวเด็กไปขังไว้นะ แล้วก็ ผมเห็นในตัวอย่างเนี่ยมันมีตัวละคร เด็กเนี่ย เขา รับโทรศัพท์เครื่องสีดำเนี่ยแล้วก็ มองเห็นนะ มองเห็นวิญญาณ เด็กที่น่าจะเป็นเหยื่อ รายก่อนๆเนี่ยของไอตัว ฆาตกรอีธานฮอคเนี่ยอืม เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาแน่ๆแล้วจากที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยมันเห็นอะไรหลายๆอย่างนะ คือมันเห็นอะไรเยอะอยู่พอสมควรเลยนะแต่ว่า มันทำให้เราลุ้นว่าเฮ้ยในหนังจริงๆเนี่ย มันจะมีลูกล่อลูกล่อลูกชนลูกเล่นยังไงนะให้เราแบบได้ลุ้นเนี่ยเพราะว่า ผมคิดว่าผู้กำกับผมเชื่อมือสกอตเดอริกสันนะว่าเขาจะ ว่าเขาจะทำแบบในเรื่องของความระทึกความน่ากลัวเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะทำได้ถึงนะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็เป็นหนังอีกเรื่องที่ผม แนะนำนะว่ามันน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งของของปีนี้เลยนะแล้วอีกอย่างนึงก็คือเรื่องนี้นะฮะ ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นนะฮะของโจฮิล โจฮิลเนี่ยเป็น ลูกชายไหมเป็นลูกชายของ สตีเฟนคิงเนาะเออเป็นลูกชายของสตีเฟนคิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมโหเลยมองว่ามันยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกนะฮะ โอ้โหครับเรื่องนี้บอกเลยว่าเป็นหนังที่ น่าสนใจมากๆนะสำหรับผม ที่อยากจะแนะนำให้ ทุกคนเนี่ย ให้เตรียมตัวรอคอยเรื่องนี้กันเลยนะครับสำหรับ The Black Phone นะฮะ มาต่อกันที่เรื่องที่ สี่แล้วกันนะเรื่องที่สี่เนี่ย เอาเป็นหนังสยองอีกแล้วนะฮะเป็นหนังสยองอีกแล้วนะฮะ มันน่าสนใจผมเป็นคนชอบดูหนังสยองนะเพราะว่าอะไรมันมี มันมีอะไรที่แบบ ให้เราลุ้นได้ระทึกแล้วก็ มันมันเดาทางยากเออโดยเฉพาะหนังสยองสมัยนี้ผมมองว่า มันแตกต่างจากในยุคสมัยก่อนนะไม่ว่าจะเป็นยุคแปดสิบ เก้าสิบอะไรแบบเนี้ยหรือยุคสองพันต้นๆเนี่ย คือสมัยก่อนมันจะออกแนวฆาตกรสวมหน้ากากไล่ฆ่าคนเนี่ยแต่หนังสยองยุคนี้ผมมองว่าเขา เขาทำซ้ำแบบเดิมมากไม่ได้แล้วนะเหมือนกับไอ้ฮาโลวีนเนี่ยที่เอามาทำใหม่ เออเห็นภาคสองเนี่ยฮาโลวีนคิวเนี่ยคนก็แหมคนก็บ่นกันพอสมควรนะคือหนังมันเริ่มจาก ย่ำกับที่เดิมนะตัวละครโง่ๆนะครับถูกฆ่าอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นนะฮะหนังสยองขวัญสมัยใหม่เนี่ยมันก็เลยต้องฉีกออกไปนะแล้วอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเป็นเรื่องที่สี่ในวันนี้ครับคือ หนังที่มีชื่อเรื่องว่า Nope เรื่องนี้นะฮะ โอ้โหแค่โปสเตอร์ก็ว่าน่าสนใจแล้วนะ ตัว โปสเตอร์เนี่ย เป็นรูป เหมือนเป็นเมืองอ่ะ เป็นเมืองอยู่ในหุบเขามีมีมี ภูเขาเทือกเขาล้อมรอบนะฮะแล้วก็ มีก้อนเมฆนะก้อนเมฆดุยๆเลยเนี่ยก้อนเมฆแบบ โผล่มาโดดๆก้อนหนึ่งเนี่ย แล้วก็มีเหมือนกับเป็นธงอ่ะธงริบบิ้นมี มีเป็นสายๆเชือกๆแล้วมีธงอ่ะเป็นสีๆเนี่ยออกมาจากก้อนเมฆนะแล้วลอยมาอยู่บนเหนือเมือง เมืองเนี้ยโอ้โหผมมองว่า แค่โปสเตอร์ แม่งก็น่าดูแล้วนะฮะ แล้วยิ่งไปเห็นชื่อผู้กำกับอีกโหผม ผมแบบว่า อยากจะให้มันฉายสักวันนี้เลยนะฮะสำหรับผู้กำกับเรื่องนี้นะฮะก็คือ จอร์แดนพีลนะจอร์แดนพีลคือใครนะจอร์แดนพีลคือผู้กำกับที่มีผลงานก่อนหน้านี้อย่าง Get Out นะฮะ Get Out และ Us Get Out นี่เป็นหนังสยองขวัญยุคใหม่ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะ แล้วสร้างชื่อให้กับตัวผู้กำกับจอร์แดนเป็นอย่างมากๆเลยนะผมดู Get Out แล้วรู้สึกว่าโอ้โหหนังมัน มันเดาทางได้แบบ เออมันสนุกอะฮะหนังมันมันฉีกจริงๆนะครับมันฉีกฉีกออกไปจากเรื่องที่เราแบบ คุ้นเลยนะฮะแล้วก็พอเขามาทำเรื่องต่อมาเรื่อง Us เนี่ยก็บอกว่าโหเรื่องนี้เขาก็เล่นหนักมือเหมือนกันนะฮะเรื่อง Us นี่ก็ผมไปดูในโรงเลยนะผมแบบ ผมชอบเลยผมแบบเฮ้ยผู้กำกับคนนี้มันต้องมีอะไรที่แบบว่า คือดูแล้วจากที่เคยดู Get Out รู้สึกว่า เราเราเราแมทกับผลงานของผู้กำกับคนนี้นะพอไปดู Us แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยแหละ ใช่เลยนะ ถึงแม้ว่า Us อาจจะไม่สนุกเท่า Get Out แต่มันก็มีดีนะในในทางของมันอยู่นะตัว ตัวเรื่อง Us เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมาดูกันว่าเรื่องล่าสุดของผู้กำกับคนนี้อย่าง Nope เนี่ยมันจะ มันพูดถึงอะไรวะเมฆสยองขวัญเนี่ยเหรอ เออมันแล้วอีกอย่างนึงคือยังไม่เห็นตัวอย่างนะ แล้วผมก็ไม่อยากดูตัวอย่างด้วย แต่ถ้ามีก็ดูแหละแต่ถ้าคือเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราเข้าไปดูทั้งๆที่เราเห็นแค่โปสเตอร์เนี่ยผมจะบอกว่า โอ้โห ถือว่า หนังแบบนี้รู้น้อยยิ่งดีนะ เรื่องนี้นะครับได้ดารานะครับขาประจำนะก็คือเคยร่วมงานกันมาแล้วนะอย่าง แดเนียล คาลูยานะครับรู้สึกว่าเขาจะได้ออสการ์จากเรื่อง Judas and the Black Messiah ด้วยมั้งเออคนนี้นะแดเนียล คาลูยาเคยร่วมงานกับ ผู้กำกับ จอร์แดนพีลมาแล้วหนึ่งครั้งนะจาก Get Out นะฮะแล้วก็มีสตีเฟนหยวนนะจาก Minari นะหรือ ไอ้ที่เล่น Walking Dead นะฮะอ่า เรื่องนี้นะอยากจะ แนะนำนะสำหรับคนที่เป็นคอแบบหนังสยองขวัญแนวแนวแบบ Twilight Zone เนี่ยผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ย น่าสนใจนะครับมากๆด้วย แล้วก็มาปิดกันที่เรื่องที่ห้านะเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะ จะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้ครับสำหรับ หนังแอคชั่น ฮีโร่ เรื่องล่าสุดของ ดี ซี นะครับก็คือ The Batman นะ The Batman เป็นการกลับมาอีกครั้งนะสำหรับ ฮีโร่รัตติกาลนะฮะ มนุษย์ค้างคาวของเรานะ กับการ ถูกเอามาสร้างใหม่อีกครั้งนะฮะก็คือเป็นภาค เริ่มต้นอีกแล้วนะฮะนี่เป็นภาคใหม่นะครับก็คือไม่ใช่ภาคใหม่เป็นเป็นเรื่องใหม่ของ The Batman นะฮะ ก็คือครั้งนี้นะครับจะถูกยกเครื่องใหม่โดยผู้กำกับนะฮะอย่างแมตแมตลีฟนะฮะแมตลีฟ แมตลีฟนี่คือ ผู้กำกับที่ผมมองว่าเขาเป็นสายทำหนังแบบ จริงจังขึงขังนะ ดูได้จากผลงานก่อนๆของเขาอย่างเขาแจ้งเกิดจาก Cloverfield เนาะ Cloverfield เป็นหนัง แต่ตอนนั้น Cloverfield เนี่ยเป็นหนังที่เขาจะขายชื่อ เจ เจ Abrams มากกว่านะมากกว่าตัวผู้กำกับนะแต่เขาก็ทำทำหน้าที่เขาได้ดีนะสำหรับ Cloverfield เนี่ยผมดูแล้วผมก็ชอบนะสนุก แล้วก็ นี่ ผลงานเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือไอ้หนังของไอ้ลิงซีซ่าเนาะอย่างภาคต่อของ Rise of Planet of the Apes อย่าง War of Planet of the Apes กับ อะไรวะ Dawn of Planet of the Apes นะโอ้ชื่อมันยาวนะลิ้นพันกันเลยนะ ก็คือ ผมดูแล้วจากเครดิตที่ผ่านมาเนี่ยผู้กำกับแมตต์ รีฟนี่ถือว่า ผมว่าเหมาะนะกับการมาทำ แบทแมนภาคเนี้ยซึ่ง ผมยอมรับว่าตอนแรกแบบเฮ้ยมันเพิ่งผ่านแบบของโนแลนไปไม่เท่าไหร่นะ ก็คือเฮ้ยมันจะมีแบทแมนอีกเวอร์ชันนึงกลับมาอีกแล้วเนี่ยผมว่าโนแลนเขาทำเอาไว้ ดีมากๆนะสำหรับไตรภาคของโนแลนเนี่ย และตัวของโนแลนที่เขาทำไว้อะแบทแมน ไตรภาคนั้นเนี่ยมันก็ดูแบบมีความ จริงจังอืมมันมีความแบบ ข้นคลักขึงขังอยู่แล้วอะเออแต่ พอมาเห็นแบบเฮ้ยจะทำแบทแมนอีกแล้วเหรอแล้วแถมทำออกมาในโทนจริงจังอีกผมเลยคิดว่า โอ้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย คือแบบมันจะ มันจะทำออกมาอีท่าไหนเนี่ยคืออันที่แล้วก็ว่ามันดูแบบ ดูเหมือนไม่ใช่หนังหนังซูเปอร์ฮีโร่นะ พอมาดูอันนี้เนี่ยพอได้เห็นตัวอย่างรู้สึกว่าโอ้โห มันดู real กว่า จากที่เห็นตัวอย่างนะมันออกจะดู real กว่าของโนแลนอยู่นะอย่างของโนแลนเนี่ยเขายังมีความเป็น comic อยู่นิดๆใช่ไหมเออ แต่โอ้โหตัวนี้นี่คือมัน real จริงนะ real แบบทั้งชุด ชุด Batsuit ที่ดูแบบเป็นชุดที่เหมือนชุด combat อ่ะคือ คือมีความแบบ เอออุปกรณ์อะไรมันมันดูแบบเหมือนจะใช้งานได้จริงอ่ะคือมันมันไม่เน้นดีไซน์ครับมันติดแบบไอ้ที่อยู่ตรงปลอกแขนก็ติดแบบไม่มีการซ่อนอะไรเนาะติดแบบโล่งๆมาเลย เออชุดมันดูเหมือนชุดเกราะ อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัว production ในเรื่องนะมันก็ดูแบบงานภาพงานอะไรเนี่ยคือดูขึงขังหนักแน่นนะฮะ โอ้ดูแบบ dark จริงนะดู dark จริงแล้วก็ที่ผมเห็นคือ คือโทนสีในเรื่องเนี่ยนอกจากสีดำเนี่ยผมเห็นมันมี สีแบบเหลืองๆส้มๆด้วยนะทำให้ผมนึกถึงสไตล์ภาพของ Batman Begins เลยนะฮะเอออันนี้แค่ทำให้ผมนึกถึงเฉยๆนะแล้วก็ อีกอย่างนี้คืออุปกรณ์นะอย่างเช่น Batmobile นะฮะ หรือไอตัวมอเตอร์ไซค์แบทแมนเนี่ยมันก็ดูแบบโอ้โหมึงจะเอางี้จริงๆเหรอเนี่ยคือ ดีไซน์ ของโนแลนเนี่ยดูแบบ หรือดีไซน์ก่อนๆหน้านี้ดูแฟนตาซีใช่ไหมมาเจอของโนแลนก็ดูแบบเออเป็นเหมือนรถถังเนาะ พอมาดูนี้โอ้โหมันเอาแบบรถรถสไตล์อเมริกันเนี่ยพวก muscle car เนี้ยมามาแบบ มาดัดแปลงให้ดูแบบโอ้โหมันจะสู้ผู้ร้ายได้เหรอวะอะไรแบบนี้มันจะมีอุปกรณ์ไฮเทคไหม คือ อย่างของโนแลนนี่มีอุปกรณ์ไฮเทคนะฮะแต่ตัวนี้คือดูแบบ ดูมันแบบว่ามันดูมันเลียวจริงอะเลียวสุดๆนะครับ เออเพราะฉะนั้นโอ้ถือว่าเป็นแบทแมนฉบับที่ผมมองว่า คือ สร้างมากี่ทีมันก็ดูน่าสนใจเสมอนะแล้วก็ ครั้งนี้นะฮะตัวแบทแมนเนี่ยสวมบทบาทโดย แวมไพร์นะอดีตแวมไพร์จาก จากอะไรวะผมจำชื่อไม่ได้จากทไวไลท์นะก็คือโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยโหใครจะไปเชื่อนะว่าพ่อหนุ่มหน้าหล่อหน้าหวานเนี่ยจาก ที่สาวๆกรี๊ดกันในอดีตนะฮะจะกลายมาเป็นแบทแมนสุดเคร่งขรึมขอบตาดำได้นะ บอกแล้วว่าภาคนี้นะถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของแบทแมนนะที่ดูแบบ คิดว่าน่าจะกู้ สร้างชื่อให้กับ ดี ซี ได้อีกครั้งนะผมมองว่า มันน่าสนใจนะต้องต้องรอดูเลยนะครับสำหรับ The Batman เนี่ยก็จะ สมทบนะฮะไปด้วยดารานะครับชื่อดัง มากมายนะไม่ว่าจะเป็นโครินฟาเรลนะครับในบท บทเพนกวินเนาะแล้วก็มีโซอี้คราวิตนะในบท แคทวูแมนนะแต่ที่เด็ดเลยนะผมขอพูดตรงๆเลยว่า ผมมองว่าไอเนี่ย โหผมผมผมชอบนักแสดงคนนี้มากๆก็คือพอลดาโน่นะ พอลดาโน่นี่ ผมมองว่า คือตอนที่ได้ยินว่าแบทแมนคือโรเบิร์ตที่คือโรเบิร์ตแพตตินสันเนี่ยผมยังไม่ผมก็ว้าวนะ แต่พอมาได้ยินว่าพอลดาโน่นะครับจะมา เล่นเรื่องนี้ด้วยเนี่ยแล้วแถมเป็นบทผู้ร้ายด้วยนะผมแบบโอ้โห เพราะว่านี่คือนักแสดงมากฝีมืออีกคนหนึ่งที่ผมมองว่าเขา underrate นะ คือเขาน่าจะแบบ เขาน่าจะ มีคนรู้จักมากกว่านี้อืม ในวงกว้างอ่ะเพราะว่าฝีมือเขานี่ไม่ธรรมดานะจากที่ผมเคยเห็นเขา เล่นหนังมาหลายๆเรื่องนะแล้วก็จะชอบรับบทเป็นแบบ ไม่ค่อยปกติด้วยนะฮะสำหรับพอลดาโน่นี่ แล้วยิ่งมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้ร้ายที่รับบทโดย The Riddler เนี่ยเป็น The Riddler เนาะไอ้มนุษย์เจ้าปัญหาเนี่ยผมมองว่าโอ้โหมันมันมันเข้ากับ ตัวพอลดาโน่มากๆเลยนะแล้ว ที่สำคัญเลยคือนะครับ ตัวอย่างเนี่ยออกมาหลายตัวแล้วจนถึงตัวล่าสุดเนี่ย แต่ทุกตัวอย่างเนี่ย ยังไม่เห็นหน้าชัดๆเลยของพอลดาโน่เลยนะ ของตัวละครวายร้ายตัวนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผู้กำกับก็น่าจะเก็บ เก็บของดีเอาไว้นะหวังว่านะครับจะไม่ทำให้เสียของนะสำหรับตัว The Riddler ที่รับบทโดยพอลดาโน่นะแล้วก็ยังมีดาราอีก มากมายนะไม่ว่าจะเป็น จอห์นเทอร์เทโร่นะครับนี่จอห์นเทอร์เทโร่ก็เป็นไอ้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใน หนัง Transformer นะนี่น่าจะรู้จักกันนะมารับบท เป็นคาไมฟอลคอนเนาะเป็นเจ้าพ่อแล้วก็มีปีเตอร์ซากาดนะโหดาราดังๆเยอะนะแต่อีกคนนึงที่ผมมองว่า มันคิดยังไงถึงเอาคนนี้มาวะคือ มารับบทเป็นอันเฟรดก็คือนี่เลยนะแอนดี้เซอร์กิตนะแอนดี้เซอร์กิตเนี่ยเป็น ดาราที่แบบอยู่ในสาย mocap เนาะล่าสุดผลงานเขาก็คือเป็นผู้กำกับ หนังฟอร์มยักษ์อย่างเวนอมภาคสอง แต่ครั้งนี้เขาจะมารับบทเป็นอันเฟรดเป็นพ่อบ้านเนี่ยผมดูแล้วจริงๆอ่ะ พ่อบ้านแม่ง พ่อบ้านดูดูโหดดูโหดกว่ากว่าตัวแบทแมนอีกนะครับคือพ่อบ้านที่ผ่านมาจะดูแบบ เป็นพ่อบ้านพ่อบ้านนะไม่ว่าจะเป็นฉบับเก่านะในยุค เก้าสิบ หรือฉบับของโนแลนเนี่ย ก็เป็นไมเคิลเคนเนาะก็คือเป็นพ่อบ้านพ่อบ้านอะไรแบบนี้แต่ตัวนี้นี่โอ้โห ผมว่า แบทแมนไม่ต้องออกศึกแล้วเอาพ่อบ้านไปก็น่าจะจบจบได้แล้วสำหรับตัวแอนดี้เซอร์กิตเนี่ยดูแบบดูเถื่อนมากนะเป็นพ่อบ้านที่ดูเถื่อนมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นนะ นี่คือหนังที่ผมจะปิดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคือ The Batman เองเนี่ยโอ้โหแล้วเห็นเขาบอกว่ามีความยาวนะ มีความยาวทั้งหมดเกือบสามชั่วโมงนะถือว่าน่าจะเป็น หนังฮีโร่ที่มีความยาวมากๆอีก เรื่องหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผม ตั้งตารอคอยสุดๆนะหนังเข้าฉายเดือนมีนานะ ขอแนะนำว่ามีอย่าพลาดกันนะสำหรับ The Batman จาก Matt Reeves นะฮะสำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบนะก็รบกวนนะกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ ถ้ากระแสตอบรับดีนะผมก็จะมาต่อกันอีก เป็น อี พี ที่สองนะอ่าสำหรับคลิปนี้นะการแนะนำหนังที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยคงจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ขอขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับผม